เครื่องใช้ไฟฟ้าน่ะ
เออ
เอาโทรศัพท์เอารูปอะไรมาก็ได้นะครับ
ใช่เซ็นใส่เซ็นใส่แบงค์ได้ไหม
เซ็นใส่แบงค์ได้ฮะ แต่ไม่คืนแบงค์
เออเซ็นใส่เงิน <laughs> เงินเงินผ่อนถูก
ครับผม <laughs> ไปต่อกันดีกว่าครับ
สินค้าตัวต่อไปค่ะเริ่มเลยชุดกระทะและหม้อใครชอบทำอาหารเหมาะมากราคาปกติจะอยู่ที่
อุ้ย
หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทของ Tefal เลยนะคะ
ครับ
ได้เป็นเซตแบบนี้เลยเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทค่ะ มีใครให้มากกว่า หนึ่งพัน ไหมจ๊ะ
สองพันครับ มัมทำกับข้าวไม่ใช่เหรอฮะ สามพัน
ไม่ได้บังคับใช่ไหม ไม่ได้บังคับเลย
เออ แม่ชง
สามพันบาท
ชงก็ขึ้นด้วยอืม
คนไหนทำกับข้าวอีกคุณคริสมีไหม เอฟ ซี คุณอะ
ด้านนี้ยืนเงียบเลยนะฮะ ไม่เล่นกันหน่อยเหรอฮะ อ๋อข้ามไม่ทำกับข้าว
โอเคโอเคได้ได้แต่ชอบแต่กินข้าวไหมคะ
ครับ เอาไงฮะ
สามพันบาทนะคะอยู่ที่พี่คนนี้มีใครให้มากกว่า สามพัน ไหมคะ
เท่าไหร่ครับพี่แพรครับ
สี่พันค่ะ
สี่พันโอเคครับ
สี่พัน
ครับผมห้าพันด้านนี้ฮะ
ห้าโหคุณพี่
ห้าพันแล้ว
สุดยอดเลยอ่ะห้าพันแล้วนะคะมีใครให้มากกว่านี้ไหม เอาพี่พี่สู้ไหมสู้ไหม
จ๋า
ยังไงยังไงนะคะ เอาไหมคะ
เอ่อมีประมูลเข็มฉีดยาไหมฮะมีหมออยู่ทางด้านนี้ด้วยนะฮะ หยอกฮะหยอกฮะ
คุณหมอมาแล้ว
ตอนนี้อยู่ที่สี่พันบาท
อยู่ที่ ห้าพัน
อ่าห้าพันบาทขอโทษครับ
ห้าพันบาทนะคะห้าพันบาทนับหนึ่งค่ะมีใครให้มากกว่า ห้าพัน ยกมือเลยนะคะเหลือไม่กี่ชิ้นแล้วนะคะ ห้าพัน บาทนับสองค่ะและ
ยังไงฮะยังไงฮะ
และและ
ห้าพันห้าร้อยบาทครับ
เย้ ห้าพันห้าร้อยบาทนะคะคุณพี่ท่านนี้
อุ้ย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 ด้านนู้นด้านด้านด้านซ้ายเหมือนจะยกนะฮะยังไงฮะ
เท่าไหร่คะ หกพันค่ะ
หกพัน
หกพัน บาทสุดปังอ่ะ หกพัน นับหนึ่งค่ะ หกพัน นับสองค่ะแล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 ะสุดท้ายแล้วนะ หกพัน นับ seven six six seven โอ้ดูดูตังก่อนเออ
ลุ้นตัวโก่งเลยเว้ย โอ
ยังไง้ดี ตอนนี้อยู่ที่ หกพัน บาท หกแล้วนะ โอ้ you cooking cooking
เรานับกันเลยไหมฮะ
ฮะ หกพัน
หกพันห้าร้อย
นับ หกพันห้าร้อย ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมวะหรือหกพันวะหกพันครับขอโทษครับ
หกพัน หกพัน นับหนึ่ง เจ็ด เจ็ดพันนับหนึ่งค่ะ เจ็ดพันนับสองค่ะและและและเจ็ดพันนับนับ
นับสาม